สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินไร่นาพารวยนะคะ ก็อยู่ที่สวนข้าวโพดนะกำลังลงเม็ดข้าวโพดไปได้ประมาณ ห้า วันนะคะ ตอนนี้ข้าวโพดเริ่มแทงยอดออกมาแล้ว อ่า วันนี้เราก็มาเอา วันนี้เรามาเอาหญ้าออกนะคะ เนี่ยตามคันนาของเรานะคะ มันก็จะมีหญ้ามีอะไรต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็น ข้าวโพดที่เราลงนะคะ เป็นข้าวโพด เจ็ด แปด เก้า ก็ไม่เคยปลูกข้าวโพดมาเหมือนกัน อันนี้นะคะ หญ้าทั้งป่ากันวันนี้นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำกันมา สี่ห้า เดือน ก็เพิ่ง เพิ่งมีเวลาว่างแล้วก็เพิ่งคิดจะเริ่มโครงการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตติดตามข่าวคราวของพวกเราได้เรื่อยๆทางช่อง YouTube ไร่นาพารวย ก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้สำหรับวันนี้บ๊ายบาย